สวัสดีค่ะ วันคริสต์มาสวันนี้เราจะมาทำต้นคริสต์มาสกินได้กัน เริ่มจากเอาขนมปังออกมาแล้วก็หั่นเป็น 5 ส่วนตามในคลิปนะคะ ถ้าใครไม่ทันก็กดพักไว้แล้วก็ไปหั่นดูก่อนประมาณนี้ จากนั้นก็เอาขนมปังมาเรียง เราก็พยายามเรียงให้มันได้ layer กัน เราเอาไม้เสียบด้วยเพื่อไม่ให้มันขยับ แต่จริงๆมันไม่เป็นไรอะไม่ต้องเสียบก็ได้ ถ้าใครไม่มีไม้ก็ไม่ต้องใช้อะค่ะ จากนั้นก็ทามายองเนสกับมะเขือเทศ เพิ่มรสชาติพิซซ่าคริสต์มาสของเรา เราเพิ่งได้ถ้วยน้ำจิ้มน้องแมวมาใหม่น่ารักมากเลยอะเราอยากโชว์ก็เลยเอามันมาเข้าเฟรม <laughs> สังเกตเห็นน้องแมวหน่อยนะ น่ารักจริงๆนะเนี่ย ตกแต่งหน้าด้วยไส้กรอกบรอกโคลีแครอทนี่ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมชีสนะ ถ้าใครชอบชีสเยอะก็ใส่เยอะๆไปเลย จะได้อร่อย
จากนั้น
ก็เอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน เราอบไฟ 180 องศา 5 นาทีสำเร็จแล้วกินได้อร่อยมากเลย